มีหนังมีรำวงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีที่เด็กเล่นนะคะ เขาเรียกสนามอะไรนะเด็กเครื่องเล่นของเด็กนะคะ นี่ก็ FC ของคณะนางรำนะคะเตรียมพร้อมอยู่หน้าเวทีก็รอกันอยู่หน้าเวทีเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แล้วก็จะมี ที่ระบายสีของเด็กนะคะ ที่ระบายสีของเด็กด้วยนะคะ เด็กก็เยอะนะคะ มาระบายตุ๊กตาเนาะ วาดภาพบ้างตุ๊กตา วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาเที่ยวในงาน ข้าวห่อนะคะ ของหมู่บ้านผู้โพนะคะ เขาจะจัดงานอยู่ที่วัด นะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีหมึกย่าง มีขนมเบื้องนะคะ มีขนมเบื้อง มีปลาหมึกย่าง มีหมึกไข่ แล้วก็เป็นหมึกย่างธรรมดาด้วย อันนี้หอยทอดนะผูนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ มีน้ำนะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ มี ไอศครีมที่กดเป็นแท่งด้วยนะวงนะคะ ใส่กางเกง <laughs> เสื้อทับในเต็มที่เลยนะคะ อันนี้มีขนมปังด้วยนะคะ ขนมปังด้วย มีขนมปังขายนะคะ ตอนนี้ก็จะมีไก่ย่างขายนะคะ มีไก่ย่าง มีส้มตำ มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ เป็น ขนมนะ ของทอดตะพูนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ มีน้ำนะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ มี ไอศครีมที่กดเป็นแท่งด้วยนะวัดนะคะ วัดผู้ภูนะคะ เพื่อนๆ นี่ไฟเขาก็ติด เต็มเลยนะคะ เพราะว่า สัญจรเดินทางสะดวกนะคะ มีการเต้นนะคะ เต้นแล้วก็มี ของคณะนักเรียนไม่พี่นุ้ยไม่แน่ใจว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นด้วยหรือเปล่ามาล่านะคะ มาล่า นี่ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ น้ำแช่ต่างๆ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วย มีหมึกย่าง มีขนมเบื้องนะคะ มีขนมเบื้อง มีปลาหมึกย่าง มีหมึกไข่ แล้วก็เป็นหมึกย่างธรรมดาด้วย อันนี้หอยทอดนะ เป็นประเพณีข้าวห่อของ หมู่บ้านผู้ภูนะคะ เขาจัดที่วัดผู้ภูนะคะเพื่อนมาล่านะคะ มาล่า นี่ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ น้ำแช่ต่างๆ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ต่างๆ ถั่วต้มนะคะ มีทอดมัน มี หลากหลายนะคะ ร้านค้าที่ขายของลำวงนะคะ ใส่กางเกง <laughs> เสื้อทับในเต็มที่เลยนะคะ อันนี้มีขนมปังด้วยนะคะ ขนมปังด้วย มีขนมปังขายนะคะมาล่านะคะ มาล่า นี่ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ น้ำแช่ต่างๆ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วย ของในนี้ก็ อันนี้ก็เป็นไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนะ มีการละเล่นของเด็กนะคะ แล้วก็เขาก็ได้มอบพวงมาลัยให้เด็กนะ แล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนด้วยนะคะ อันนี้จัดในบริเวณ มีการละเล่นของเด็กด้วย นี่ที่หมาล่านะคะหมาล่า นี่ก็เป็นน้ำนะคะน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะน้ำแช่ต่างๆแล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยระบายตุ๊กตาบ้างนะคะเพื่อนๆ คนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นประเภทข้าวกล่องนะข้าวกล่องเป็นกะเพราหมูเป็นกะเพราหน่อไม้เป็นผัดหน่อไม้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ราคาย่อมเยานะคะ มีการละเล่นของเด็กด้วย นี่ที่ข้าวกล่องนะข้าวกล่องเป็นกะเพราหมูเป็นกะเพราหน่อไม้เป็นผัดหน่อไม้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ราคาย่อมเยานะคะ เพื่อนๆเราชอบทานอะไรเราก็เลือกชอบเลือกก็เลือกทานนะแต่ขนมจีนไม่เห็นมีนะพี่นุ้ยไม่เห็นมีขนมจีนนะคะ มีแต่ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้เป็นนะคะ หอยทอดก็น่าทานนะคะหอยทอด พี่นุ้ยก็ได้มา เที่ยวในงานประเพณีข้าวห่อของหมู่บ้านพวกแรกของงานประเพณีข้าวห่อนะคะ มีร้านค้านะมีหลายหลายร้านค้านะคะเพื่อนๆ เป็นข้าวก็มีนะแมงทอดต่างๆนะคะแมงต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะขาแดนเต้น นี่ก็ FC ของคณะนางรำนะคะเตรียมพร้อมอยู่หน้าเวทีก็รอกันอยู่หน้าเวทีเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็ ไม่แพงนะคะก็ทานได้คนไหนยังไม่ได้ทานข้าวก็เข้ามาทานในนี้ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าจะ20 บาทนะต่างๆนะคะ มีไก่ย่างรู้สึกไก่ย่างจะมีหลาย ร้านค้านะคะที่ขาย ในนี้จะมีไก่ย่างประมาณ3ข้าวกล่อง นี่ซูชินะคะมีซูชิด้วยนะคะ หอยทอดก็น่าทานนะคะหอยทอด พี่นุ้ยก็ได้มา เที่ยวในงานประเพณีข้าวห่อของหมู่บ้านผู้ของในนี้ก็อันนี้ก็เป็นไก่ย่างนะคะไก่ย่าง ไส้กรอกนะคะไส้กลำวงนะคะใส่กางเกง <laughs> เสื้อทับในเต็มที่เลยนะคะ อันนี้มีขนมปังด้วยนะคะขนมปังด้วยมีขนมปังขายนะคะตอนนี้ก็จะมีไก่ย่างขายนะคะมีไก่ย่างมีส้มตำมีไส้กรอกนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะ เป็น ขนมนะของทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ต่างๆถั่วต้มนะคะมีทอดมันมีหลากหลายนะคะร้านค้าที่ขายของเป็นประเพณีข้าวห่อของ หมู่บ้านผู้ภูนะคะเขาจัดที่วัดผู้ภูนะคะเพื่อนๆเราชอบทานอะไรเราก็เลือกชอบเลือกก็เลือกทานนะแต่ขนมจีนไม่เห็นมีนะพี่นุ้ยไม่เห็นมีขนมจีนนะคะ มีแต่ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้เป็นกรอกอีสานนะคะมุมนี้ จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะก๋วยเตี๋ยว ด้านนี้เขาก็จะมี บนเวทีก็จะมีการละเล่นของเด็กนักเรียนด้วย หอยทอดก็น่าทานนะคะหอยทอด พี่นุ้ยก็ได้มา เที่ยวในงานประเพณีข้าวห่อของหมู่บ้านพวก แล้วก็จะมี ที่ระบายสีของเด็กนะคะ ที่ระบายสีของเด็กด้วยนะคะ เด็กก็เยอะนะคะ มาระบายตุ๊กตาเนาะ วาดภาพบ้างตุ๊กตา หอยทอดก็น่าทานนะคะ หอยทอด พี่นุ้ยก็ได้มา เที่ยวในงานประเพณีข้าวห่อของหมู่บ้านพวกข้าวกล่องนะข้าวกล่องเป็นกะเพราหมูเป็นกะเพราหน่อไม้ เป็นผัดหน่อไม้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ราคาย่อมเยานะคะ มีการเต้นนะคะ เต้นแล้วก็มี ของคณะนักเรียนไม่พี่นุ้ยไม่แน่ใจว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ มีน้ำนะน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะ มี ไอศครีมที่กดเป็นแท่งด้วยนะมาล่านะคะมาล่า นี่ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ น้ำแช่ต่างๆ แล้วก็มีไส้กรอกอีสานด้วยวัดนะคะ วัดผู้ภูนะคะ เพื่อนๆนี่ไฟเขาติด เต็มเลยนะคะ เพราะว่า สัญจรเดินทางสะดวกนะคะ เพื่อน นี่พี่นุ้ยก็ได้เลาะมาทางนี้แล้วนะรถจอดอยู่ด้านในนะคะ ลูกมากับลูกสาวกับหลานนะคะ มานี่ที่เล่นของเด็กนะคะ เพื่อน นี่พี่นุ้ยก็ได้เลาะมาทางนี้แล้วนะรถจอดอยู่ด้านในนะคะ ลูกมากับลูกสาวกับหลานนะคะ มานี่ที่เล่นของเด็กนะคะ3หรือ4เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นส้มตำนะคะ เพื่อนๆเนาะ มีหมึกย่างมีขนมเบื้องนะคะ มีขนมเบื้องมีปลาหมึกย่าง มีหมึกไข่ แล้วก็เป็นหมึกย่างธรรมดาด้วย อันนี้หอยทอดนะคะ หอยทอดก็น่าทานนะคะ หอยทอด พี่นุ้ยก็ได้มา เที่ยวในงานประเพณีข้าวห่อของหมู่บ้านพวกเพื่อนๆเราชอบทานอะไรเราก็เลือกชอบเราก็เลือกทานนะแต่ขนมจีนไม่เห็นมีนะพี่นุ้ยไม่เห็นมีขนมจีนนะคะ มีแต่ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นมีหนังมีรำวงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มี ที่เด็กเล่นนะคะ เขาเรียกสนามอะไรนะเด็กเครื่องเล่นของเด็กนะคะ วัดนะคะ วัดผู้ภูนะคะ เพื่อนๆนี่ไฟเขาติด เต็มเลยนะคะ เพราะว่า สัญจรเดินทางสะดวกนะคะภูนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็ มีน้ำนะน้ำดื่มน้ำอัดลมนะคะ มี ไอศครีมที่กดเป็นแท่งด้วยนะแมงทอดต่างๆนะคะ แมงต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะ ขาแดนเต้น คนก็เข้ามาเที่ยวในงานเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ พี่นุ้ยเห็นมีมะม่วงนะคะ มะม่วง มีมันแก้วนะคะ มีสับปะรดด้วยนะคะ เพื่อนๆ ผูนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกมันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำนะ น้ำดื่ม น้ำอัดลมนะคะ มีไอศครีมที่กดเป็นแท่งด้วยนะ แมงทอดต่างๆนะคะ แมงต่างๆนะคะ นี่เลยนะคะ ขาแดนเต้นเลยนะคะ มีการเต้นนะคะ เต้นแล้วก็มีของคณะนักเรียน ไม่พี่นุ้ยไม่แน่ใจว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีไก่ย่างขายนะคะ มีไก่ย่าง มีส้มตำ มีไส้กรอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนมนะ ของทอด แล้วก็จะมีที่ระบายสีของเด็กนะคะ ที่ระบายสีของเด็กด้วย